สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ มีใครตามพี่ปูมาจากห้องเรียน Content Creator ตามไปที่หน้า ไอ จี แล้วมาเจอกันที่เพจนี้บ้างไหม โอ้โห พลังล้นเหลือจริงๆนะคะ คือช่วงนี้สอนนักเรียนเยอะมากๆเลยนะคะ มีคนสมัครเข้ามาเรียนทั้งคอร์สเล็ก แล้วก็คอร์สส่วนตัวเนาะ Personal เนี่ย ก็เป็นจำนวนที่ เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าทำให้ ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักและทำให้พี่ปูเห็นว่าตอนนี้ทุกคนให้ความสำคัญแล้วก็อยากที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะ พี่ปูก็เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กัน เพราะว่าความสำเร็จบนโลกออนไลน์อ่ะมันจะไม่ใช่ความสำเร็จชั่วข้ามคืนนะคะทุกคน คือมันต้องใช้เวลาค่ะ นะคะ ดังนั้นน่ะอยากจะเชิญชวนทุกคนมากๆเลยว่าเรามาเริ่มต้นสร้างตัวตนกันตั้งแต่วันนี้ มันอาจจะใช้เวลา หนึ่งปี สองปี หรือ หก เดือน หรือเร็วกว่านั้น หรือมากกว่านั้นนะคะ ดังนั้นเรากำหนดพวกนี้เรา เราอาจจะมีการวางแผนนะคะ ว่าเราอยากจะเพิ่มผู้ติดตามเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราอ่ะอาจจะไม่สามารถควบคุมในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้นะคะ ดังนั้นพี่ปูก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนว่าเออเรามานะคะ ติดตาม ไอ จี ของพี่ปูนะคะ ติดตามเพจ หรือทุกช่องทางของพี่ปูเนาะ พี่ปูมีทุกช่องทางทั้ง ไอ จี TikTok นะคะ เพจ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ แล้วก็ Voom ด้วยใน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย คือพี่ปูก็พยายามจะโพสต์คอนเทนต์เอาไว้ในนั้นนะคะ ให้เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ทั้งรู้จักทั้งไม่รู้จักทั้งเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งมา เอ่อ คือ ทุกคนละกันที่ได้เข้ามาสัมผัสกับพี่ปูเนี่ย ก็อยากจะแบ่งปันนะคะ สิ่งที่ ช่วยให้ทุกคนน่ะเอาไปอย่างน้อยก็จุดประกายให้ทุกคนน่ะสามารถเริ่มต้นได้นะคะ พี่ปูก็พูดด้วยความจริงใจเลย ทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะ หลังจากที่แบบเออได้คุยกับนักเรียนหลายๆคนเนาะ แล้วก็เราก็ย้อนนึกไปถึงตัวเองนะคะ ว่าในวันที่พี่ปูออกมาพูดหน้ากล้องออกมาทำคลิปหรือว่ามาทำไลฟ์เนี่ย คือจริงๆอ่ะพี่ปูสร้างตัวตนจากคนที่ไม่กล้าพูดออกกล้อง ไม่กล้าไม่กล้าทำคลิปวิดีโออ่ะ พี่ปูอ่ะเน้นถ่ายภาพสินค้าก่อนเป็นภาพอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาทำคลิปสินค้า คือไม่ แล้วก็ถ่ายตัวเองเนี่ยเป็นแค่ภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ถ้าขยับขึ้นมาอีกก็เห็นตัวเองในในคลิป แต่ว่าไม่พูด คือไม่ได้ทำคลิปสอนอะไร แบบเกี่ยวกับการสร้างตัวตนอะไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่ content creator ก็คือ เอ่อผลิตคอนเทนต์สินค้า แต่ว่าใส่ใจในรายละเอียดทำให้มันดูน่ารักดูสวยงาม มันก็ทำให้เกิดผู้ติดตามได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพี่ปูก็เลยมานั่งแกะตัวเองนะว่า ห้า เรื่องนะคะ ที่เป็นอุปสรรค นะคะ หรือ ห้า สิ่งที่เป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ทำให้มือใหม่เนี่ยไม่กล้าออกกล้องมีอะไรบ้าง เออวันนี้ พี่ปูก็เลยเอามาฝากทุกคนนะคะ กับ ห้า สิ่งนะคะ ที่ทำให้มือใหม่ไม่กล้าออกกล้องมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังด้วยกันละกันเนาะ แล้วก็ทุกคนก็ลองดูว่าเออสิ่งแต่ละข้อเหล่านี้มันตรงกับตัวของ ของตัวเราไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีอันไหนที่ตรงแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะให้วิธีแก้ทางแก้ผสมผสานไปด้วยเนาะ เพราะว่า คือมันแบบ เอ่อ คือยุคนี้มันเป็นยุคของวิดีโอ แล้วก็มันเป็นยุคของการสร้างตัวตน ยังไง วิธีการเร็วที่สุดนะคะ ที่พี่ปูเคยแบบไลฟ์สอนไปแล้วเนาะว่า วิธีการที่เร็วที่สุด ถ้าคุณจะสร้างตัวตนในยุคนี้ คุณต้องทำคอนเทนต์วิดีโอ ที่เอาตัวคุณน่ะออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ เพื่อทำให้คนน่ะเขารู้จากตัวคุณ แล้วรู้ว่าตัวคุณน่ะเชี่ยวชาญอะไร แล้วก็ให้บริการอะไรนะคะ อ่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ที่ทำให้มือใหม่เนี่ยไม่กล้าออกกล้องนะคะ กลัวพูดแล้วมันจะเครียดเกินไปนะคะทุกคน เออ เว้นหายใจนิดนึง เว้นหายใจนิดนึง สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาทักทายได้นะคะ เพิ่งเริ่ม ยังไม่ได้พูดสอนเลยสักข้อหนึ่ง วันนี้มาบอก ห้า สิ่งที่ทำให้มือใหม่ไม่กล้าออกกล้องนะคะ จากประสบการณ์ของตัวพี่ปูเองเลย ว่าทำไมตอนนั้นน่ะถึงไม่กล้าออกกล้องนะ ก็แกะมาฝากทุกคนวันนี้ ทำให้ เอ่อ เหมือนจะปลดล็อกเนาะ ถ้าเกิดติดตรงไหนเนี่ย แล้วรู้สึกว่าตรงกับตัวเองเนี่ย ก็พิมพ์บอก พิมพ์คุยได้ พิมพ์ถามได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลย อ่า แสดงตัวได้นะคะ พิมพ์ทักทายพี่ปูได้ พิมพ์คำถามได้นะ ข้อแรก แรกแรกเลยนะคะ ข้อแรก <laughs> กลัวแบบทำไลฟ์แล้วจะเครียดไปนะทุกคน ก็เออ เดี๋ยวเราสร้างบรรยากาศให้มันสนุกสนานนะคะ ข้อแรก กลัว ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เป็นไหม เป็นไหมคะ ข้อแรกนะคะ กลัว ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร เออ <laughs> พี่ปูก็กลัว ตอนแรกแบบเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งเบอร์นั้น จะมาสอนเกี่ยวกับเออการสร้างตัวตนหรอ เกี่ยวกับการถ่ายรูปหรอ เกี่ยวกับการทำคลิปหรออะไรเงี้ย คือตอนนั้นอ่ะ คือไม่กล้าเลยแบบกลัว แต่มันมีแบบคนที่ไม่รู้มากกว่าเราอะค่ะ เออ เขาแบบอยากรู้ว่าพี่ปูถ่ายรูปยังไง ทำคลิปยังไง เขาทักมาถามส่วนตัว ก็ด้วยความที่แบบอยากจะช่วยเขาอะ อยากจะหาคำตอบมาให้เขา ก็ไปทำการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มาทำสรุปให้เขา นั่นแหละ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะ ให้พี่ปูเริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่กล้าพูดอีกอยู่ดี ตอนนั้นน่ะจำได้เลยนะว่าไลฟ์แรกอะ เป็นไลฟ์ที่ครบ สี่พัน follower นะ จาก สี่ร้อย เริ่มต้นที่ สี่ร้อย ผู้ติดตามมาทุกคน จนมาถึง สี่พัน follower อะถึงจะกล้าไลฟ์ไลฟ์ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์ให้สี่วิธีการทำให้ผู้ติดตาม ไอ จี เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะแชร์ให้นะว่าแบบไลฟ์แรกของพี่ปูคือผมเผ้านี่คือดูไม่ได้เลยเพราะว่าอยู่บ้านมาตลอดแล้วแบบผมแห้งผมไม่ได้ทำสีใดๆผมฟูด้วยนะ คือดูสภาพมันแบบ วันนี้พี่ปูมาไกล กว่าวันนั้นน่ะเยอะมากๆทุกคนให้ความมั่นใจกับทุกคนได้เลยนะ ถ้าคุณกลัว ว่า ไม่กล้าพูดออกหน้ากล้องเพราะกลัวว่าไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะคะพี่ปูก็จะให้คำแนะนำก็คือ พูดในเรื่องที่คุณรู้ นะคะถ้าพูดในเรื่องที่คุณรู้เนี่ยคุณจะมีความมั่นใจ นะคะพูดในเรื่องที่คุณรู้ขั้นตอนมีประสบการณ์กับมัน คุณจะไม่ต้องฝืนแล้วก็คุณจะรู้สึกว่ามันอินอ่ะอ่าพูดแล้วมันจะอินนะคะ อ่าคุณรู้จริงพอคุณรู้จริงเรื่องที่คุณพูดนะคะ คุณจะมีความมั่นใจออกมาเอง วันนี้ถ้าให้พี่ปูไปสอนทำอาหารสอนทำกับข้าวนะทุกคนพี่ปูจะพูดไม่ได้แบบเสียงนี้เลยนะ <laughs> คือจะแบบจะไม่ได้อารมณ์นี้จะไม่ได้ feel นี้แน่นอนเพราะอะไรรู้ปะพี่ปูทำกับข้าวไม่เป็นไงค่ะทุกคนเออไม่ได้แปลว่าเราต้องเก่งทุกเรื่องแต่เราเอาเรื่องที่เรามั่นใจเรื่องที่เรารู้จริงมาพูด เราก็จะมีความกล้าเราก็จะมีความ แบบเขาเรียกอะไรมันจะเป็นธรรมชาติมันจะพูดออกมาจากข้างในแล้วมันก็จะสนุกเนาะ อืมคนก็จะสัมผัสได้คนจะสัมผัสได้ว่าคุณมีความแบบมี passion กับมันแล้วสิ่งนั้นน่ะ มันคือคุณจะถ่ายทอดมันได้แบบเป็นขั้นเป็นตอน เพราะว่าเหมือนกับ ถ้าคุณรู้วิธีการทำอาหารคุณก็จะถ่ายทอดมันได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนใช่ปะคุณคุณตัวคุณทำเองเป็นน่ะคุณก็สอนคนอื่นเขาทำตามวิธีที่คุณทำมันผ่านมาได้แบบเนี้ยถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรเพราะคุณกลัวใช่ปะคุณก็เลือกเรื่องที่คุณมีประสบการณ์ที่คุณรู้จริงที่คุณอินออกมาพูดจะทำให้เรื่องที่คุณพูดนะคะ มีความมั่นใจนะคะแน่นอนมันเป็นแบบนั้นแหละลองลองเลือกมาดูสักเรื่องนึงก่อนเนาะอ่ะ ข้อสองนะคะข้อสอง มีไหมเป็นไหมคือนี่ไม่อยากจะพูดเลยว่า <laughs> ข้อนี้มันเป็นอุปสรรคว่า อายคน ข้อสองคืออายคนกลัวไม่สวยเวลาออกกล้องมีใครเป็นไหมอายแบบกลัวแบบออกกล้องแล้วไม่สวยเออพอกลับไปดูไลฟ์แรกที่ตัวเองออกกล้องคือไม่สวยเลยแล้วแต่ตอนนั้นอายว่าไม่สวยทำไมคือไม่เข้าใจก็ออกมาไม่สวยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ วันนั้นถ้าไม่เริ่มต้นทำในวันนั้นเริ่มต้นตั้งแต่แบบยังไม่สวยในวันนั้นน่ะจะไม่มีวันนี้เลยนะคะทุกคน คือมันจะไม่มีการพัฒนานะคะ พี่ปูก็จะแบบไม่กล้าทำก็คือจะปิดประตูอยู่แต่แบบในบ้านตัวเองแล้วก็ไม่ออกมาสร้างตัวตน ก็จะไม่ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ อืม ตอนนั้นน่ะกลัวไม่สวยเวลาออกกล้องอายนะ ทีนี้เทคนิคนะ เทคนิคของคนที่อ่ะโอเค ผู้หญิงเนาะผู้หญิงเรา หรือแม้แต่ผู้ชายก็ตามแบบ กลัวไม่สวยกลัวไม่หล่อเวลาอยู่หน้ากล้องออกกล้องอะไรเงี้ยแบบไม่อยากดูตัวเอง <laughs> ไม่อยากดูตัวเอง อืม ก็เอางี้คุณก็ทำทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยให้มันเรียบร้อย ให้คุณมั่นใจ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเลยนะ เตรียมตัวก่อนที่คุณจะเข้ามานั่งในกล้อง อันนั้นอ่ะคุณก็เตรียมตัวเช็คให้เรียบร้อย ผม ลูกผมต่างๆ การแต่งหน้า การแต่งตัวอะไรต่างๆของคุณเนี่ย ให้เรียบร้อยนะ อันนั้นอ่ะหน้าที่คุณที่คุณต้องเตรียมความพร้อม แต่เมื่อคุณอัดคลิปหรือไลฟ์ปุ๊บ คุณต้องสนุกกับตรงนั้นน่ะ คุณต้องสนุกกับเหตุการณ์ตรงนั้นทันที คุณห้ามห่วงสวยเด็ดขาด คุณห้ามกังวลแบบ คือคุณต้องดูไปที่รูกล้องนะคะ คุณต้องดูไปที่พูดกับรูกล้องเพื่อให้ตาของคุณเนี่ยมองไปที่คนดู ไม่ใช่คุณมานั่งแบบ เอ่อ พูดสอนไปแล้วก็มานั่งดูตัวเองแบบ อืม อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่งเนี่ย เนี่ยคุณจะรำคาญไหมคะทุกคน เออ ลองดูที่พี่ปูทำอ่ะ คือแบบเราอย่าห่วงสวยขณะออกกล้องนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เป็นตัวเอง มันจะแบบดู ดูน่ารำคาญ ให้เราเตรียมตัวตัวเองให้รู้สึกว่า โอเค ฉันพร้อมแล้ว ฉันสวยแล้ว ก่อนที่จะมานั่งในกล้อง แล้วเมื่อกดไลฟ์หรือกดอัดคลิปปุ๊บนะคะ คุณก็พูดไปโดยที่คุณไม่ต้องห่วงสวยแล้วนะคะ ข้างในคุณมั่นใจเลยว่าคุณสวย ดังนั้นคนก็จะสัมผัสได้ว่า เอ่อ ตัวตนของคุณอะ พอคุณไม่ห่วงสวย คุณก็จะแสดงตัวตนตัวจริงของคุณออกมาใช่ป่ะ สิ่งนั้นแหละคือเสน่ห์ สิ่งนั้นอะคือเสน่ห์ที่ทำให้คนอะเขามาติดตามคุณ เขาอยากฟังคุณพูดบ่อยๆ เพราะคุณไม่ต้องห่วงสวย บางทีห่วงสวยแบบไม่กล้าพูดอ้าปากกว้าง ไม่กล้าหัวเราะ ไม่กล้ายิ้ม เพราะอายฟันมั่ง อายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พี่ปูบอกเลยนะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณเนี่ย เรื่องที่คุณพูดอะมันไปถูกใจเขา เขาไม่สนใจคุณเลย เขาสนใจเรื่องที่คุณพูดเนื้อหาที่คุณถ่ายทอด ไม่สนใจแม้กระทั่งว่าชุดของคุณเนี่ยจะใส่อะไร เออ จริงๆ มันเป็นแบบนั้นเลยเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะ ที่แบบบางคนอ่ะไม่กล้ายิ้ม ไม่กล้าหัวเราะ เพราะว่าแบบ เออ อายฟันนู่นนี่นั่น พี่ปูจะบอก พี่ปูจะบอกให้นะว่า จริงๆแล้วอ่ะ ฟันพี่ปูเนี่ยมันแบบ มันคือเคยเป็นปมด้อยของพี่ปูมากๆ เพราะว่าพี่ปูเป็นคนฟันใหญ่ เห็นปะทุกคน คือไม่ได้ทำเวอร์เนียนะ ไม่ได้ทำฟันแต่ดัดฟัน แต่ตอนนี้มันก็เริ่มแบบล้ม แล้วมันก็เริ่มยื่นออกมา แล้วก็เป็นคนฟันใหญ่ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจ ในฟันตัวเองเลยจริงๆ เนี่ย ที่ทุกคนเห็นอะคือตอนเนี้ยพอพี่ปูเป็นตัวเองใช่ปะยิ้มแบบเต็มที่พูดก็ยิ้มเต็มที่ฟันจะใหญ่เต็มปากจะเหยินยังไงพี่ปูก็ยิ้มเต็มที่ ตาพี่ปูก็แบบจะยิ้มพูดไปยิ้มไปตาโค้งไปด้วยอะไรเงี้ย มันเรียกว่ายิ้มแบบตาโค้งอะ เออมันทำให้คนอะเขาบอกว่าเออมันมันสดใสมันน่ารักรอยยิ้มดีรอยยิ้มสวยอะไรเงี้ยแต่พี่ปูจะบอกให้ว่ามันเคยเป็นแบบ ปมด้อยของพี่ปูมาก่อน จนพี่เฟิร์สอะเขาบอกว่ามันคือเอกลักษณ์ของพี่ปูรู้ปะทุกคนคือรอยยิ้มที่ เต็มปากของพี่ปูเนี่ยมันไม่เหมือนใคร มันทำให้พี่ปูแตกต่างและโดดเด่นและไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร มันคือจุดเด่นนะคะมันไม่ใช่จุดด้อยอืม เป็นไงล่ะขออวยยศสามีนิดนึง <laughs> คือสามีเขาให้กำลังใจเรามากเลยอ่ะเขาก็จะชอบให้พี่ปูยิ้มแบบเนี้ยทุกครั้งในการที่ถ่ายรูปอัดวิดีโออะไรเงี้ยเขาเรียกว่ารอยยิ้มกว้าง สิ่งนี้ที่พี่ปูเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะคือพี่ปูจะไม่มีเอกลักษณ์เลยและจะไม่มีความเป็นตัวเองเลยถ้าพี่ปูอ่ะมัวแต่อายฟันพี่ปูอยู่ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง นะคะสมมุติว่าแบบเออหน้าคุณอาจจะแบบไม่ได้รูปไข่หน้าเป็นแบบอาจจะสมมติบางคนรูปหน้าไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคุณอาจจะมองว่าแบบเออหน้าฉันไม่สวยนู่นนี่นั่นอ่ะให้คุณคิดไปเลยนะว่ามันจะไม่มีใครซ้ำคุณในโลกนี้เนี่ยคุณคือเอกลักษณ์สิ่งนั้นอ่ะมันคือเอกลักษณ์ของตัวคุณ คุณสวยในแบบของคุณคุณสวยในสไตล์ของคุณ มันคือสไตล์มันคือแบบที่ ที่คุณมีหนึ่งเดียวในโลกร่างกายเนี้ยคุณไม่มีใครมาซ้ำคุณไม่มีใครเหมือนคุณไงเห็นปะเนี่ยมันคือการแตกต่างโดยแบบโดยที่มีมีเป็นความพร้อมอยู่ในตัวคุณเลยเออ ให้คุณอะรักตัวเองให้คุณพอใจในตัวเองแล้วเตรียมตัวให้ดีให้พร้อมให้สวยก่อนที่จะเข้ามาในกล้อง แล้วพออยู่ในกล้องคุณก็เป็นตัวเองสิ่งเนี้ยจะดึงดูดผู้คนนะคะ ให้ ให้มาแบบเขาเรียกว่าจะสะกดนะสะกดผู้คนให้หลงรักคุณเออ โอเคอ่ะไปข้อที่สามเดี๋ยวจะยาวนะไลฟ์เนี้ยจะยาวนะ <laughs> นะคะอ่ะโอเคข้อที่สาม ที่ทำให้มือใหม่ ไม่กล้าออกกล้องคือ นะคะเขาห่วงวิธีการนึกออกปะกลัวทำผิด นะคะข้อที่สามคือกลัวทำผิดวิธีเพราะว่ามาเรียนไงเห็นปะคือบางทีอะเราเรียนเยอะก่อนพี่ปูจะมาไลฟ์ก่อนพี่ปูจะออกกล้องก่อนจะพูดก่อนอะไรเงี้ยพี่ปูก็ไปเรียนมานะ เรียนเยอะเรียนขั้นตอนเตรียมตัวก่อนไลฟ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยต้องมี checklist นี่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 คือพอมันรู้เยอะอะค่ะ ก็เลยกลัวทำผิด นะ พอพอกลัวทำผิดก็เลยไม่ทำไม่กล้าทำไงเพราะกลัวว่าเดี๋ยวทำไปแล้วมันผิดผิดแล้วก็อายเขา แล้วก็เดี๋ยวยังจำไม่ได้ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าทำอืมนะห่วงเขาเรียกว่าห่วงวิธีการใช่ป่ะอืมพี่ปูก็เลยจะบอกว่าอย่าอย่าไปห่วงวิธีการ นะคะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ เอ่อ ดีที่สุดคือความเป็นธรรมชาติ นะคะเรารู้วิธี ไว้เป็นแบบเขาเรียกว่าเรารู้วิธีไว้ ก็ดีแล้วว่าเป็นการอุ่นใจว่าเรารู้วิธีแต่ห้ามให้สิ่งนั้นอะมากั้นไม่ให้เราลงมือทำ จากความที่เรากลัวทำผิดวิธี นะ สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสก็คือ อ่ะเดี๋ยวนะขอพี่ปูทบทวนที่พี่ปูจดมานิดนึงเนาะอืม ก็คือว่า สิ่งที่คุณควรโฟกัสคือ คนดูเขาจะได้อะไรจาก คอนเทนต์ที่เราพูดออกไป ต่างหากที่คุณควรจะโฟกัสนะคะ ซึ่ง ถ้าคุณแบบคือคือกลัวกลัวไปหมดอะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเว้นระยะหัวเท่าไหร่ที่พี่ปูเคยบอกใช่ป่ะเว้นระยะข้างหลังเท่าไหร่เว้นระยะหัวเท่าไหร่เดี๋ยวพูดผิดต้องทักทายชื่อโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวทำผิดไปหมดกลัวไม่ได้ทำกลัวทำผิดก็เลยเก้ๆกังๆเนาะทุกคน คือแบบสีหน้าแววตามันก็ดูแบบไม่สดใสไม่ไม่เป็นธรรมชาติไม่มีความสุขดูกังวลอะมันออกมาจาก จาก body language อะที่แบบกังวลหรือดูเกร็งหรือดูแบบ เอามือแบบนิ่งๆนั่งนิ่งๆหรือทำท่าเดียวแบบทำท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวแบบเนี้ยคือเหมือนว่าท่องอยู่อะท่องอยู่นึกอยู่อะไรเงี้ยมันไม่เป็นของตัวเองมันไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเพราะห่วงวิธีการห่วงสเต็ปอยู่นะคะ ก็เลยทำให้แบบถึงแม้ว่าลงมือทำก็ทำแบบไม่เป็นตัวเองนะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงวิธีการนะคะให้โฟกัสที่คนดูเขาจะได้รับอะไรจากคอนเทนต์ของเราถ้าเราไม่ต้องห่วงตัวเองไม่ต้องห่วงว่าทำถูกไหมแต่ให้ห่วงว่าเฮ้ยเนี่ยเราให้เต็มที่เราพูดเต็มที่วิธีผิดนะนั่งผิดบ้างอะไรบ้างก็ช่างมันไม่ต้องไปซีเรียสสิ่งนี้มันสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณสร้างความน่าสนใจให้กับตัวคุณแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ให้เกิดกับตัวคุณนะคะ อืมคือคนที่มีเสน่ห์คือคนที่เป็นตัวของตัวเองนะคะโอเค ดังนั้นอ่ะเราอ่ะทำการสร้างตัวตนหรือว่ามาพูดหน้ากล้องให้คนเนี่ยเขาจดจำได้ให้คนเขารักให้คนเขาชอบให้เขามาติดตามเราอ่ะเราต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วความมีเสน่ห์ของเราอ่ะมันเกิดจากการที่เราเป็นตัวของตัวเองนี่แหละนะคะทุกคนโอเค ไปที่ข้อ สี่ ก็จะคล้ายๆกัน คล้ายๆกับข้อที่ ข้อที่สองกับข้อที่สาม คล้ายๆนะ แต่ขอใช้คำนี้เลย เลยยึด เลย list มาเป็นข้อที่สี่ คือห่วง perfect มีใครเป็นบ้าง พี่ปูคนนึงแหละ เป็นคนที่เป็นแบบค่อนข้างจะ perfectionist นะ เออ คือถ้าไม่ perfect อะไม่ทำเลยละกัน ถ้าทำออกมาแล้วไม่ perfect คือไม่ทำนะคะ พอไม่ทำแล้วก็เลยไม่เก่ง เออ ดังนั้นอะ คือเราอะให้เราคิดไปเลยว่า จริงๆแล้วมันไม่ มันไม่จำเป็นต้อง perfect และเราห่วง perfect ไปแค่ไหนนะ มันก็ไม่มีวัน perfect จริงๆ อืม คือเราแบบกังวลไปเองอะ มันทำให้เสียพลังงาน แล้วก็เสียกำลังใจ เพราะยังไงยังไงทำออกมาแล้วมันก็ไม่มีทาง perfect ค่ะทุกคน เออ เนี่ย คือเราจะบอกเลยว่ามา มาปลดล็อกให้กับทุกคนเลยนะ ที่ติด perfect ห่วง perfect จนไม่กล้าลงมือทำว่ามันไม่มีใคร perfect ตั้งแต่คลิปแรก หรือคลิปแรกๆหรอกค่ะ มันจะต้องทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ มันถึงจะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แต่มันก็จะไม่ มันก็จะไม่มีอะไรที่แบบดีจนไม่ต้องปรับปรุงนะคะ มันก็จะปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วมัน คือเขาเรียกว่ามันจะมีความก้าวหน้าในตัวมันนะคะ โอเค ไปที่ข้อห้า ข้อห้าเนี่ย บางทีก็แบบตัดกำลังใจเลยนะ เขาเรียกว่าตัดทางสำเร็จเลยอะ ก็คือว่า กลัวทำไม่สำเร็จ อืม ก็เลยไม่ทำเลยละกัน คือทำไปแล้วใครจะดู เนี่ย เอ่อ ทำไปไม่มีคนดูหรอก ใครสนใจหรอเรื่องที่เราจะพูด อะไรอย่างเงี้ย คือแบบตัดกำลังใจตัวเองทุกอย่าง คือทำ กลัวทำแล้วมันไม่ success กลัวทำแล้วมันไม่ปัง ก็เลยไม่ทำ เห็นปะ เนี่ย ก็เลย ก็เลยมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้คนที่เป็นแบบมือใหม่ที่ยัง ยังคิดไม่จบอ่ะ เขาไม่กล้าทำเนาะ สิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จนะคะ แล้วก็หายกลัว คือคุณทำมันเยอะๆ คุณทำมันบ่อยๆ แล้วยังไงมันจะเข้าใกล้ความสำเร็จแน่ๆ คือทำให้มันชินน่ะนะคะ คุณออกกล้องจนคุณชินแล้วอ่ะ คุณเห็นเนี่ยพี่ปูออกกล้องจนพี่ปูชินแล้วนะ พี่ปูก็แบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เฉยๆอะ เวลาคือจะสวยมั่งไม่สวยมั่งก็ช่างมัน อ่ะ สวัสดีค่ะ มีคนใหม่เข้ามานะ ทักทายพี่ปูได้ถามคำถามได้นะ นั่นแหละ คือตอนแรกก็อาย ก็ ก็แบบไม่กล้าออก ไม่กล้าพูด กลัวไม่สวยมั่ง พูดผิดพูดถูก กลัวแบบ อุ๊ย คนก็จะหาว่าเราอ่านสคริปต์ไหม อ่านค่ะ <laughs> ทุกคน เรื่องจริง อ่ะ ก็จดมาไง ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ใช่ป่ะ เราอ่ะ อย่างที่บอกไงว่าโฟกัสสิ่งที่คนดูจะได้รับ ไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะต้อง perfect หรือห่วงว่าตัวเองจะต้องสวยนั่งหน้านิ่งผมไม่กระดิกอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันไม่ใช่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็คือทำไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะชินกับการที่เราอยู่หน้ากล้อง เราจะรู้มุมจริงๆ คือถ้าเราแบบออกมาเรื่อยๆนะ ออกมาบ่อยๆ เราจะรู้เลยว่าอันนี้มุมสวยของเรา เราต้องบิดท่านั้นท่านี้ กล้องต้องกดอย่างนี้ ต้องวางกล้องระยะนี้ ถึงจะวางข้อความแบบนี้ คือทุกอย่างอะมันจะปรากฏขึ้นหลังจากที่เราทำมันบ่อยๆ แล้วเราก็จะชิน อืม นะคะ โอเค พอเราชิน พอเราชินใช่ป่ะ เราทำจนแบบ จนชินแล้วอะ เราจะชอบตัวเอง <laughs> มีใครเป็นบ้างไหม เออ บางทีพี่ปูอะมาดูย้อนคลิปตัวเองอะ แบบพอพี่ปูอัดเสร็จใช่ป่ะ ทุกคลิปนะคะ ทุกคนนี่คือความลับ แล้วก็คือวิธีการที่ทำให้คุณอะพัฒนาตัวเองเร็วมากๆ ก็คือ ให้คุณดูคลิปที่คุณอัดหรือไลฟ์แล้วเนี่ย ย้อนตลอดนะคะ เพื่อดูว่ามีข้ออะไรควรปรับปรุง พอยิ่งดูคลิปตัวเองก็ยิ่งชอบตัวเอง เพราะว่าเหมือนมันชินอะที่ตัวเองอยู่ในกล้องแล้วก็รู้มุมว่าเออตัวเนี้ย อันเนี้ยสวยนะ มุมนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอะ เราก็จะรู้สึก เขาเรียกว่า self-esteem อะ มันก็จะดีขึ้น คือเรารู้สึกว่าเราอะ รักตัวเอง เราชอบตัวเอง เรารู้สึกเราภูมิใจในตัวเอง สิ่งเนี้ย มันก็ยิ่งทำให้เราแบบ นำ เขาเรียกอะไร ดึงดูดสิ่งดีๆอะ ให้เข้ามาหาตัวเรามากขึ้น แล้วยิ่งเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราเหมือนเราแบบอิ่มเต็มกับตัวเองอะ เราก็อยากแบ่งปันอยากให้คนอื่นมากขึ้น แบบนี้พอเราทำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสำเร็จมันก็ ถูกดึงดูดเข้ามาหา ใช่ป่ะ เออ ที่สำคัญนะทุกคน อ่ะ ให้แถมสุดท้ายเลยนะ สุดท้ายเลย ก่อนที่จะปิดไลฟ์นี้นะ คือคุณต้องรู้สึกสนุกกับสิ่งที่คุณทำหน้ากล้อง คุณต้องรู้สึกสนุก คุณต้องแบบมีชีวิตชีวา คุณทำไปเลย โดยที่ไม่ต้องห่วง อย่างที่บอกมาแล้ว แล้วก็ให้เต็มที่ ข้างในคุณรู้สึกว่ามันคือการทดลองสนุกสนุก ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็มาดูย้อนเอง เพราะตอนนี้เขาไม่ว่าง อะไรเงี้ย <laughs> นะคะ พัฒนาตัวเองไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เดิน ไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว เดี๋ยวก็จะถึงเป้าหมายความสำเร็จที่ทุกคนต้องการ เหมือนที่พี่ปูทำคอนเทนต์ วางอิฐของคุณทีละก้อนวันละก้อนนะ คุณก็จะได้กำแพง ที่เป็นเป้าหมายความฝันของคุณสำเร็จแน่นอน คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ คนที่คุณควรจะเปรียบเทียบก็คือตัวคุณในอดีตที่ผ่านมา ว่าวันนี้คุณมาไกล คุณดีขึ้นเก่งขึ้นกว่าคนเดิมของคุณน่ะมากมายแค่ไหนแล้ว เมื่อคุณมองย้อนกลับไปแล้วคุณรู้สึกชอบตัวเองในตอนนี้ คุณรู้สึกเออภูมิใจในตัวเองในตอนนี้เนี่ย ก็สุดยอดมากๆแล้วนะคะ ให้เราชื่นชมกับตัวเองให้ได้ และ ทำเขาเรียกว่าคอนเทนต์ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ ให้สิ่งดีๆ ให้คุณค่ากับผู้คน ความสำเร็จนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็น ห้า ข้อนะคะที่เป็นอุปสรรคเนาะที่ไม่ทำที่ทำให้มือใหม่ไม่กล้าพูดออกหน้ากล้องพร้อมวิธีแก้ไขที่พี่ปูนำมาฝากวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้ลองนำไปใช้ปฏิบัติกันดูแล้วกันเนาะมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ได้หรือว่า ดี เอ็ม ไลน์ มาส่วนตัวพี่ปูได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูย้อนหลังเนาะแล้วเราพบกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ